แม่แล้วหรอม่ีนะไม่ดแม่เราไไม่มีใครรักแม่แล้วหรอถแม่ไปไม่มีใครรักแม่แล้วหรอพี่พลอยี่ใครพี่พลอยบอกไม่รักแม่อะ <c oughs>

เรียกตำรวจก่อนนะเอ้ยไม่เรียกตำรวจมาหน่อยย่จับพลอยวะโอเคจับพลอยได้ปะไม่ได้ตำรวจขับผงพี่รู้พี่พี่พ่อไม่ทำงอมเลยเห็นตำรวจขับผงแล้วคออพี่พลอยไม่รักแม่ใช่ไหมเดี๋ยวยายไปเรียกตำรวจมาก่อนนะไม่ไม่ต้องเรียกตำรวจมาเลยน่าแม่เกิดมามาก็แก่ สมองไก่ก้อนออกมาเลยออกมาเลยเอาเอาเลยเหรอโอเคย้ายไปก่อนนะเออตำรวจมาจับเลยพอร์ตไม่รักตำรวจมาจับพอรเลยตำรวจมาจับพอรเลยพอรไม่รักแม่แล้วฮะรักยังไงรักแค่ฝาเลยพอย์ตไม่ขี่กงเลยพอร์ตคือเป็นคนนั่งสี่ว่ะพอร์ต ขี่กงยี่หรีเสียงเหมียงคักพอยมางเงินคักเถอะดูยายดูยายได้อะไรเนี่ยคนที่แสบไม่ใช่เพจตอนนี้ตอนนี้ความคิดอ่ะยายยายยายพอยไม่ล้างแม่ยายคนนี้หัวดีมากเนี่ยเนี่ยสี่วันแล้วยายพอยไม่ล้าง เพจหนาสงสารเพจสงสารแม่ไหมสนุกอะไรมันจะหมดแล้วล่ะสนุกมากอะไรอ๋อยายไปกินกาแฟป้าลงไปให้แม่นอนบ้านพ่่จะนอนกับแม่เอาอีกแล้วเหรอ แม่บอกรักแม่เท่าไหนรักแม่เท oh> ่าไผ่โอ้รักแม่ที่สุดในโลกโอ้ยผู้ใดสุดโอ้รักแม่ที่สุดในโลกใครบอกพ่อยเพจรักแม่ไหมรักรักเท่าไหนจ๊ะหรอโอ้ที่สุดเท่าไหนจริงเนา่โอ้ทีเนาะ พลอยรักพ่อไหมพลอยรักพ่อไหมพลอยแต่ไม่พลอยทำแบบนี้อ่ะทำไมทำแบบนี้ลูกีปบ้นปั้นอะไรเยี่ยั้นอะไรโอาแล้วสต็อปมาให้ยาย อย่ากองืนฉันอย่าสนุดูอย่าไม่มาจุบฉันเลยไม่อย่าจุบฉันยายามาจุบฉันอย่าอมูั่อมูกนย่อย่าอย่ามาจุบฉันอย่า่า่ chăng mới chăng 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 sang chăng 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 chang ค่ะแม่หนูว่งแล้วแม่หนูข้ามาค่ะแม่หนหนองมาค่ะปมใครใส่ก้องผมใหญ่อูู้ใส่ก้องผมใหญ่ข้นเช่าขึ้นเคข้นเี่ข้นเชอุ้ยอุ้ย ใครตดคนที่ใจแน่นอ่ะคนที่ไม่กลัวก็คือพลอยคนที่จะบอกว่าเเชีีเนด้วย,ยนะอะือ่ไไอ่มอ,อ,อืมอ่มอ่มออื